อ้าว โอ้ ไอ้เหี้ย เต็มรอบ เต็มรอบครับพี่น้อง ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ ตัวที่สิบเอ็ด ตัวที่สิบสอง ตัวที่สิบสาม ตัวที่สิบสี่ โอเคสวัสดีครับผมเจ้าชายกุ๊บนะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับกุ๊บจะพาเพื่อนๆมาวาง ลอบอีกเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ กุ๊บจะมาวางมุมลับนะครับ มุมลับที่ กุ๊บไม่เคยถ่ายคลิปเลย แล้วก็เป็นมุมที่กุ๊บได้ปูบ่อยมากแล้วก็ตัวใหญ่นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะได้ตามที่เคยเคยวางหรือเปล่านะครับ แต่ว่า วางทุกครั้งอ่ะ มันก็ได้ มันก็ได้ผลงานอ่ะเนาะ แต่ว่าวันนี้ น้ำมันขึ้นมาสูงนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ ติดงานนะครับเลยออกมาช้า ก็คือ วันนี้กูจะวางลอบทั้งหมดนะครับสี่สิบห้าลูก ตามแนวหินทั้งหมดเลยข้างหินนะครับ เป็นแนวที่ ได้ปูดีกว่า ในป่าอีกนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเรือเอาวางได้นะเพราะว่าเรือส่วนใหญ่มันเป็นเรือเครื่องนะ คือหินมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องวางเทียบรอบอย่างเงี้ย เทียบรอบข้างๆเลยติดเลยอ่ะ มันเลยไม่มีเรือลำไหนทำได้นอกจากเรือ เรือแบบเรือเล็กๆหรือว่าเรือพายแบบเนี้ย อ่า ก็เดี๋ยว ทั้งหมดนี้นะครับ กูจะวางข้างหินทั้งหมดเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะมีบางช่วงบางตอนนะที่กุ๊บต้องลงน้ำ กุ๊บก็เลยเอากล้อง เอ เจ มาด้วย เนี่ยเดี๋ยววางลูกแรกให้ดู ลูกแรกก็เป็นทุ่นหูเหมือนเดิม เหยื่อวันนี้ที่ใช้นะก็จะใช้เหยื่อเป็นเหยื่อปลา ปลาแข้งไก่หรือปลาขาไก่นะครับ แล้ววันนี้กูก็ไม่ห่อเหยื่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเย็นๆเราก็มาเก็บแล้วเพราะว่าแนวหินเนี่ย มันไม่ต้องวางนานหรอกแค่สี่ชั่วโมงก็เก็บได้แล้ว เนี่ยวางเทียบข้างหินเลย แต่ว่ากล้องคงมองไม่เห็นนะเนาะ เดี๋ยวมันจะมีบางช่วงบางตอนที่กูต้องเดินวางเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ไปลูกแรก เป็นทุ่นหูนะครับ ทุ่นเบ้อเร่อเลย ตอนนี้ลมแรงนะครับ ถ้าเกิดลมเข้าต้องขออภัยนะครับ หัวน้ำขึ้นลมชอบแรง เดี๋ยวกล้องบางส่วนบางตอนนะครับ จะอยู่ใน เอส เจ นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมมันมีหินอยู่ มันมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง เราก็ลอบเนี่ยไปเทียบข้างเลย เนี่ยเห็นไหมชนหินละเนี่ยหิน เห็นไหม ลอบเทียบข้างเลย แค่นี้ เนี่ยมันเลยใส่หมวกไม่ได้ แต่ว่า เดี๋ยวสักพักก็คงจะเอาหมวกอะเอาใส่ เอ เจ เลย ตรงนี้มันจะมีหินอยู่สามแถวนะครับกูจะวางสามแถวเลย แล้วก็จะวางใกล้กันนิดนึงนะครับ แถวนึงประมาณสี่ลูกอะ เห็นไหม มันมีหินอยู่เนี่ย เห็นไหมมีหินอยู่ เราจะวางเทียบข้างเลย ประมาณนี้ มันจะมีหินอยู่ก้อนกลางเห็นไหม เนี่ยหินก้อนเนี้ย เดี๋ยวเราจะวางเทียบข้างเหมือนกัน มับก็ให้ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาสักห้าโมงก็มาเก็บแล้ว ในหินก้อนพวกนี้ เดี๋ยวเราวางเทียบข้างเลย แต่ว่าเวลามีคลื่นมาวางแนวหินมันอันตราย เรือมันจะกระแทกหินเนี่ยเห็นไหม มันเป็นหินก้อนเตี้ยมองไม่เห็นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคได้แล้ว จริงๆจะมาเดินวางตอนน้ำแห้งนะครับแต่ว่า งานเร่งด่วนก็เลยมาไม่ได้ ไอ้ลูกนี้เดี๋ยวปล่อยล่องเลย ก็จะวางใกล้กันนิดนึง นะเพราะเราเราก็ไม่รู้ว่า ปูมันจะเดินทางไหนนะเพราะว่าไอ้ที่กูวางตามแนวหินเนี่ย มันเป็นช่องที่ปูเดินเวลาเรามาส่องปูเนี่ยเราจะรู้ว่าปูเดินแนวไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยววางข้างร่อง นี่เดี๋ยววางข้างร่อง ไป อันนี้น่าจะเห็นชัดหน่อย เพราะว่า อ้าวไม่ใช่แค่ผิดก้อน อ้าว อ๋ออยู่บนหินเลยทีนี้ อ่ะได้ ลมแรงมาก แต่ว่าน้ำมันยังน้อยไง ถ้าเกิดน้ำเยอะลมแรงกว่านี้อีก แอม ไปลากเรือดีกว่า ข้างบนมันหินละ อันนี้เห็นป่ะครับมันเป็นแนวหินหมดเห็นป่ะ มีแนวหินแนวหินแนวหินเดี๋ยวเราจะเทียบรอบข้างๆมันกันตรงนี้กูเหยียบเนี่ยมันคือ ระหว่างหิน เราก็วางไว้เงี้ยแหละ ไป มีรูมันอยู่พอดีเลย ถ้าเกิดมันได้กลิ่นเหยื่อมันก็คงออกมา โอเคเพื่อนๆครับก็ได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยนะครับ คือตอนนี้น้ำมันยังขึ้นไม่สุด แต่ว่าเราวางแนวหินเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้น้ำขึ้นสุดนะครับ แค่ให้น้ำท่วมหิน ก็แจ๋วแล้ว จริงๆอ่ะกูก็วางแบบเนี้ยมาหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ากูไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มันต้องเดินวางอ่ะ แล้วมันมานั่งถ่ายด้วยแล้วมันเหนื่อย แต่มันก็ได้ผลผลดีนะ มันได้ผลงานสวยอยู่นะ แต่ว่า วันเนี้ย กูก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลงานดีเหมือนที่เคยๆหรือเปล่านะครับ ของทะเลอ่ะ กุ๊บโทรบอกปูให้มาเข้ารอบไม่ได้นะครับ ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แค่นั้นนะครับ เพราะว่า จริงๆอ่ะกูไปดักปูในบ่อมาใส่รอบก็ได้เฟกขึ้นมาเมคขึ้นมาก็ได้ แต่ว่า เพื่ออะไร ก็ตามนั้นแล้วกัน ลมยังแรงอยู่เลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มา ทุนหู ลูกใหญ่ ได้ก็คือได้ หน้าวางต่อเนาะ หน้าวางต่ออีกสักรอยหนึ่ง วางต่อดีไหม แต่กูไม่ได้เอาเหยื่อมาเปลี่ยนด้วยว่ะ ไม่เอาไม่วางอะ มาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยวเสียหน้าหมด อ่า ตัวแรกมาแล้ว เป๊ะ สามนิ้ว ตัวแรกผ่านไปก่อน โว้ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เลยเว้ยน้ำนี้ อ๋อมาอีกตัวหนึ่งแล้ว แต่ตัวมันไม่ค่อยใหญ่เลยเพื่อนๆ มาไซส์พอๆกันเลยอะ อ้าวมาอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ มาอีกตัวหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้ว แต่ตัวนี้เดี๋ยวจะปล่อยนะครับไม่เอา ไม่ต้องวัดก็รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้ไซส์ แต่ว่าเราจะไปปล่อยในคลองกัน อ้าว อ้าว โอ้ เฮีย เต็มรอบ ไอ้เหี้ยเต็มรอบ เต็มรอบครับพี่น้อง ดูดูเฮ้อ เฮ้อ ใหญ่เปล่าใหญ่เปล่า ฮะ เต็มรอบจริงๆดู ลิ้นเองพื้นที่อ่ะ โอ้ยมาไงวะเนี่ยดูท้องไหมเลยอ่ะ โอ้ย เริ่ม ดูดิ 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 เต็มรอบเฮ้อเฮ้อฮ่า แค่กล้ามมันก็อ้าคาแล้วเนี่ยแล้วจะที่นี่ยังไงวะเนี่ย หุบไม่ได้มันอ้ากล้ามติดเลย เอาติดนิ้ว อ่าได้แล้ว พับ ดู ดูใหญ่แค่ไหน เห็นไหมวะ คุณมองไม่เห็น ฮ่า ฮ่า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  บอกแล้วมันแจ๋ว บอกแล้วมันแจ๋วดู เข้ามือกูเลยด้วย ใหญ่มือกูอีก อืม เอาเห็นเต็มเต็มตา เฮ้ยตัวนี้ตัวเดียวก็ ดีใจละ แต่ว่าได้อีกก็เอาแต่ถ้าเกิดมาช้าน่าจะออกเพราะว่าเมื่อกี้ ไอ้ที่เราพลิกไปพลิกมาเมื่อกี้ ขามันแยงออกข้างนอกได้อะ อันนี้ไม่มี อ้าว มีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปปล่อยในคลองนะครับ นี่ ตัวเล็กไม่ต้องวัดก็รู้ว่าไม่ได้ไซส์ เดี๋ยวคลิปปล่อย เดี๋ยวท้ายคลิปก็มี เดี๋ยวจะว่า เอ้ย มึงปล่อยจริงเปล่านี่ กิมเอมมาวะเนี่ย กิมเอเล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 ม อันนี้ก็ไม่มี อ้าว มีเว้ย อีกหนึ่งตัว ตัวเล็ก แต่ตัวนี้เหมือนจะได้ไซส์ อ่า สามนิ้วเป๊ะ อืมนะนะ อันนี้กูมัดเพราะว่าตะขอมันเอ้ยซัด ตะขอมันหักก็เลยเอาเชือกฟางมัด นั่นแน่ดุด้วย ปูกระเทยปะเนี่ย จริงฮะ ปูกระเทยจริงๆเลยมะ แม่งชอบดุปูกระเทย อีกหนึ่งตัว วันนี้เปรม เปรมเลยวันนี้ อ้าวอีกหนึ่งตัว เปรมบอกแล้ววันนี้เปรมมันกินนิดเดียวอ่ะหน้าวางต่อใช่ไหมเลย แต่วางต่อไม่ได้ เราพันรอบมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สองตัวโคตรใหญ่ ใหญ่เกือบมองไม่เห็นน่ะ ไป อันนี้น่าจะแบบ อ่อนต่อโลกอ่ะ ปล่อยอย่างนี้ดีกว่านะตัวเล็ก เอาไม่ไปด้วย เอา โทษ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 ติด ตัวเล็กไม่กล้าเอาไปเอาเหยื่อไปกินด้วย ตัวเล็กไม่ค่อยอยากจะเคลื่อนย้ายมัน โอมเพียง เงียบไม่มีอะไรเลย อ้าวมีเว้ย ตัวน้อยเอง โอ้ยวันนี้เปรม อ้าว <laughs> ตัวน้อยเอง เดี๋ยวให้ปล่อยในคลองแล้วกัน อยู่ข้างนอกอันตราย ปล่อยในคลองโตเมื่อไหร่ก็ค่อยออกมา มัน อยู่ตามแนว ร่องคลอง อ้าว กำลังโซ้ยเลย ตัวน้อยกันน่ะ ปล่อยในคลอง ปล่อยเลยดีกว่าตัวเล็กกันน่ะ เอาชีวิตรอดเองนะหนู สองลูกสุดท้าย มีอะไรไหมแนวนี้ วะ มาเว้ย มาเว้ย กินเหยื่อแหลกเลย มาเว้ย ดูมันกินเหยื่อ ยับเยินยูยี่นะ มาตัวหนึ่ง กินเหยื่อยังกับปูใบ้เลยด้วย แหลก ลูกสุดท้ายครับเพื่อนๆ จะมีอะไรไหม จะมีอะไรไหม ไม่มีเงียบ หมด ไปเดี๋ยวไปเจอในฝั่ง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งกันแล้ว เดี๋ยวให้ดูกันดีกว่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง เมื่อกี้เราปล่อยไปสองตัวนะเป็นตัวสี่ตัวนะ นี่ตัวที่ห้านะ ตัวที่ห้า นี่ ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ ตัวที่สิบเอ็ด ตัวที่สิบสอง ตัวที่สิบสาม และ ตัวที่สิบสี่ นี่ ของจริง ฮ่าฮ่าฮ่า มาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน หนักใช้ได้ แน่นด้วย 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 อ่ะ ตัวที่สี่ใหญ่จริง ของจริง ดูกล้ามซะก่อน กล้ามใหญ่ ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกี่ยว มาตัวนี้ก่อนเลย มาตัวนี้ก่อนเลย อุ้ยไอ้สัตว์เกือบโดนหน้า อืม แหม แงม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 ไอ้เหี้ย <laughs> ตกใจ คือตอนเนี้ย ที่ยังไม่ปิดคลิปเพราะว่า เดี๋ยวจะวัดกันให้ดูเห็นเลยว่าตัวไหนได้ตัวไหนไม่ได้ตัวไหนกูปล่อยจริงหรือไม่ปล่อยจริง สามนิ้วพอดีนะครับ เรื่องจริง สามนิ้วพอดี เดี๋ยวปล่อยโชว์ก็ได้ เอาหน้าไว้ก่อน นี่นะครับ ไปนะ งั้นตึม ปล่อยโชว์หน่อยอยากอยากได้หน้าครับ ถ้าเกิดคนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็จะคิดว่าเอ้ย ต่อหน้ากล้องมึงก็ปล่อยนู่นปล่อยนี่ เราไปห้ามคนคิดไม่ได้เนาะ คือจริงๆอ่ะกูปิดคลิป แล้วก็ไปตัดคลิปที่ได้ปูพวกนี้ทิ้งอ่ะก็ไม่มีใครรู้แล้วว่ากูได้ปูมา จริงปะแต่ถ้าเกิดคนมันอคติอ่ะ ทำอะไรมันก็อคติ อันนี้ไม่ต้องวัด ไม่ได้ไซส์ ปล่อย ลอย ที่กูเอามาปล่อยในคลองอ่ะเพราะว่า <coughs> คลองเนี้ยทั้งเส้นเลยเนี่ย เป็นคลองส่วนตัวนะครับ คนอื่นไม่สามารถเข้ามาได้ มีที่มีหลักโฉนด นะฮะ แล้วก็ขุดกันเองนะครับ แล้วคนในเนี้ย ก็จะปูเล็กมาปล่อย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  ให้มันอนุบาลอยู่ในเนี้ย กูก็เลยแบบเออมั่นใจว่าในเนี้ยมันมัน มันปล่อยได้นะครับ อันนี้ขาดไปหน่อยนึง ก็เลยปล่อยกันในนี้นะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งมันตัวใหญ่ขึ้นมา กุ๊บอาจจะดักก็ได้หรือมันอาจจะรอดก็ได้ถูกปะ อะไรที่มันมากเกินไปแล้วก็เพลาๆลงบ้างนะครับ อ่ะ เรียบร้อย สิบสี่ตัว มัดได้แค่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้ก็ยังดีที่ได้พี่บึกมา กล้ามโตตัวใหญ่ กล้ามแบบ กล้ามใหญ่อะ เทียบกล้ามมันกับนิ้วกูไป คนละเรื่องเลย ก็อย่างที่บอกนะว่ากูว่าวาง ตามแนวหินอะบ่อยมากแต่กูไม่ได้ถ่ายเพราะมันเหนื่อย ก็ลองไปทำตามกันได้นะครับใครมีแนวหินมีแนวอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับว่าอยากให้ทำอะไรอยากให้ทดลองเหยื่ออะไรอยากให้ไป อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับทะเล คอมเมนต์ไว้เลยถ้ากูทำได้กูจะทำให้นะแล้วก็อย่าลืม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะชอบให้กูทดลองชอบให้กู ถ่ายทอด ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะคลิปยาวมากวันนี้ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ